ค่ะสวัสดีค่ะค่ะเมื่อนี้ไทเลยกับอีพามาเบิงผลไม้ของไทเลยอีก เมล่อนต้นนะคะ หรือเปปิโนเมล่อนนะคะ นี่ ดู นี่ค่ะลูกมัน นี่ ปีนี้บ่ค่อยงามนะคะ นี่ไทเลยขยายพันธุ์จากต้นที่แล้วนะคะต้นเดียว อันนี้ปลูกรอบสอง รอบสาม รอบสองบ่เป็นเป็นลูกเดียวนะคะอันนี้ก็เลยเอากิ่งมาปลูกอีกรอบหนึ่ง อันนี้นูนูกินไปไล่ลูกแล้วค่ะนูกินไป ตอนสุกเอ่อตอนที่เป็นชุดแรกนะคะประมาณ เจ็ดแปดลูกละ นี่ นี่ค่ะก็ขยายได้หลายต้นอยู่ นะคะ ปลูกได้หลายต้นอยู่แต่ว่ามัน ปีนี้ คล้ายๆว่า ตัวด้วงนะคะ นอนนี่ นอนกินใบมันก็เลยงอไปเบิด โอ้ยลมฝนจะตกแล้ว นี่ รอบแรกที่ ติดลูกนะคะนูแทะเบิด ก็เหลืออยู่อันนี้ นี่ค่ะลูก ลูกนี้ รอดจากปากหนูมาได้ นี่ค่ะ อันนี้แก่แล้ว อันนี้สุกแล้วค่ะเมื่อนี้ไทยเลยเก็บ จะเก็บลูกนี้ไป เดี๋ยวจะพาให้ดู นะคะ นี่ ก็ได้ไล่ต้นอยู่นะคะนี่เราเก็บแล้วหนึ่งลูก อันนี้สุกแล้ว ดูใบ นะคะ ด้วงนอนเจาะนอนกิน นี่ นี่ลูกด้วย ขยายได้ไล่ต้นอยู่ค่ะ จากหนึ่งต้น ที่เข้าแถมให้ไทยเลยนะคะ แล้วก็รอจาก จิ้งหรีดกัดต้นนะคะปีที่แล้วไทยเลยก็ ถ่ายให้เบิงต้นเดียวนะคะอันนี้จากต้นที่ปีที่แล้วนะคะ ขยายพันธุ์มา โดยการเอากิ่งนะคะไปเสียบ อันนี้เอาไทยเลยเอากิ่งมาเสียบลงดินเลยนะคะ บ่ได้ปัก บ่ได้ปักชำ จากทุ่งนะคะอันนี้ก็ เอากิ่ง มาเสียบปลูก ในดินเลยนะคะ อันนี้ต้นนี้เป็นลูกต้นแรกนะคะแต่บอบได้กินเพราะว่านูกินไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปพา ลูกนี้กัน นะคะ ไปดูข้างในกัน ว่าเนื้อเขาอีเป็นแบบใดนะคะที่จริงไทยเลยเคยถ่ายให้เบิ้งรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้ ปีที่สองของเรา นี่ก็ มีลูกใหญ่อยู่นี่อีกสองลูกนะคะ อันนี้ยังบอกสุกเขียค่ะบอกแก่ค่ะ เดี๋ยวจะผูกขึ้นอีกเพราะว่า ลูกเข้าไล่นะคะ น้ำหนักไล่ นี่ ต้นนี้ติดลูกเยอะมากนะคะ เลยปลูกปลูกได้ไล่ต้นอยู่นะคะ ต้นนี้กำลัง จะติดลูก นี่อีกค่ะปลูกเวลาอยู่ แล้วก็ เชอรี่ดอยของเรานะคะอันนี้ ปีนี้ติดไล่ค่ะ กำลังติดไล่รอบ ก็เป็น อ่าดอกติดดอกไล่อยู่ อันนี้ได้กินไปไล่ชุดแล้วค่ะปีนี้แต่ว่าบดเป็นไล่รอบนี้เป็นเป็นไล่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพาลูก เมล่อนต้นกันนะคะ เปปิโนเมล่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เขากอีพานะคะ อันนี้สุกลูกแรก ดูข้างในของเขากัน ว้าย อันนี้เป็นหนอน เป็นนอนค่ะ น่าจะเน่า ค่ะตะกี้ที่ไทยเลย อ่าพานะคะ นึกว่ามันสุกแต่ที่จริงมันก็จะสุกนั่นแหละนะคะแล้วก็มีมีนอนเจาะเข้าไปนะคะ ก็เลย ไม่ได้ชิมเลยนะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอยให้กำลังใจไทยเลยด้วยดีมาตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ